สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์เล็กพิมพ์ไม่มีไฝนะครับ พิมพ์เกล็ดเอียงไม่มีไฝนะครับคุณผู้ชมนะครับ นะครับเกล็ดเอียงนะฮะไม่มีไฝตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ไม่มีนะฮะเดี๋ยวซูมให้ดูอีกชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ บางต้นจะมีไฟอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเราต้องดูให้แม่นนะฮะ ตอนนี้ได้มีการนำรักมาเทไว้นะครับคุณผู้ชม นะครับเพื่ออนุรักษ์งั่งนะครับ คนสมัยโบราณเทไว้นะครับผมก็ได้ไปซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม นะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีเส้นวิ่งนะครับคุณผู้ชมต้องจำสังเกตให้ดีนะฮะ เส้นตรงนี้จะไม่มีวิ่งนะครับ จุดตรงนี้ก็ไม่มีนะครับคุณผู้ชมต้องสังเกตให้ดีนะครับ นะครับ นะฮะ ความสวยงามนะครับคุณผู้ชม เหมือนเดิมนะความสวยงามนะครับ นะครับ เป็นไงบ้างครับ ดูเนื้อหานะครับ แบบคมชัดลึกนะฮะคุณผู้ชม เก็บไว้เป็นความทรงจำของตัวเองนะครับบางทีซื้อผ้ามาก็บางที ผิดพลาดบ้างก็มีนะครับนะฮะ ก็มีมีบ้างนะครับที่ผิดพลาดบ่อยก็ ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะฮะนะครับ ก็เลยต้องหาพิมพ์ดีๆมาจำไว้นะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะฮะ มาดูถ้าไม่มีตรงนี้ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับเม็ดใสๆเนี่ยฮะเห็นไหมครับดำๆนี่นะครับ นะครับ แล้วก็มาดูเนื้อดินกันนะครับพิมพ์นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะสึกเยอะพอสมควรนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ สึกเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ นะครับ เนื้อดินก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม สีแดงๆอย่างนี้นะครับ นะครับการหล่อด้านในจะไม่มีตะไบนะครับคุณผู้ชมต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับ ถ้าตะไบก็อาจจะต้องดูตะไบอีกนิดนึงแต่ต้องดูพิมพ์เป็นหลักนะครับ ว่าเข้าพิมพ์หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ นะครับบางทีก็ไม่อยากให้ผิดพลาดนะครับเห็นไหมครับตัวนี้สึกเยอะนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะสึกเยอะพอสมควรแต่ก็ซื้อเข้ามาไว้นะครับไม่เป็นไรนะฮะ เพื่อความชอบนะครับส่วนตัวนะครับคุณผู้ชม นะครับ เห็นไหมฮะ ดูด้านหลังกันนะครับเห็นไหมครับ ยังไม่ได้ขัดลักออกนะครับ แต่ว่าไม่ขัดออกก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ยลักนี้ก็จะหลุดไปเองนะครับ แต่ต้องใช้นานหลายปีหน่อยนะครับคุณผู้ชม นะครับ ดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้บางทีจุดเม็ดใหญ่ๆนะครับ บางจุดจะต้องมีนะฮะเห็นไหมครับเม็ดเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับคุณผู้ชม บางทีเพื่อนๆไปซื้อมาก็ต้องดูจุดตำหนิไม่มีไม่กี่จุดนะครับตรงนี้นะฮะ นะครับ ดูหน้าตาอีกทีนึงครับ นะครับ หน้าตาก็ สวยดีนะฮะ เห็นไหมครับ หน้าตานี่ก็ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรทำนะครับคุณผู้ชม หรือมานั่งเล่นเฉยๆเนี่ย เห็นไหมครับ ทองเหลืองก็ค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับ เป็นทองเหลืองโบราณนะฮะ เห็นไหมครับ ตัวนี้อาจจะหล่อโบหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เห็นไหมฮะ ความชอบนะครับ ก็ซื้อเข้ามาเรื่อยนะครับ แบบนี้ก็ขอให้แท้ไว้ก่อนซื้อนะครับ นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ